สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆทุกคน วันนี้ผมนำเหรียญหล่อเสมานะครับ หลวงพ่อรวย ปาสาทิโกนะครับผม มาให้รับชมกันนะครับ นี่ครับ สวยงามเลยทีเดียวนะครับ เป็นเหรียญหล่อนะครับ หล่อโบราณนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ข้างล่างจะมีต่อโค้ดคำว่ารวยนะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับผม เดี๋ยวผมปรับกล้องนิดนึงนะครับ เหรียญรุ่นนี้จะสร้างเมื่อปี 56 นะครับ รุ่นรวยเศรษฐีนะครับ นี่ครับ รวยเศรษฐี ด้านหลังก็จะเป็นยันต์แบบนี้นะครับ